สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TP Coder สำหรับในวิดีโอนี้เราก็จะมาทำไอ้ part ของที่ get all user แล้วก็ใส่ criteria นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่ว่าเราใช้เป็นตัว Spring Data JDBC นะครับผมทำให้ตัว limitation การ query ของเราเนี่ยในปัจจุบันนะครับผมอาจจะมี limitation สูงพอสมควรนะครับผมเพียงแต่ว่าในวิดีโอนี้ผมจะมาเพิ่มเขาเรียกว่านะ condition ในการทำ paging นะครับผมตัว paging เนี่ยตอนที่เราอะทำการ search ผ่านทัวร์นะครับผมเราก็จะได้ paging ใน part นั้นไปแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเราอยากจะใช้พวก condition อะไรเพิ่มเติมเนี่ย เราสามารถที่จะใช้เป็นตัวของเอ่อ native query แบบนี้ก็ได้นะครับผม native query แบบนี้ หรือว่าจะเป็นการใช้ที่เป็นรูปแบบที่เอ่อ keyword นะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็นรูปแบบของ paging เนาะเราไม่สามารถที่จะทำ query ตัวนี้ได้นะครับผม เพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องหาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะวิธีการต่างๆว่าเราใช้ยังไงนะครับผมก็ในวิดีโอนี้ผมจะมาพาใช้แค่ตัวนี้นะแค่แบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ การ search นะครับผม search ด้วยตัว keyword นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็น first name เป็น criteria search นะครับ ก็ไปเดี๋ยวเราไปที่โค้ดกันเลยอ่ะโอเค เรากลับมาที่โค้ดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราเริ่มที่ดูที่ตัวอย่างของการเพจตัว paging ของตัวทัวร์ repository นะครับผมจะมีตัวที่เป็น pageable อยู่นะ ก็ผมขอ copy ตัว find all ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปอยู่ใน part ของตัว user นะโอเค แล้วหลังจากนั้นก็เราจะเปลี่ยนไอ้เจ้าตัว list crud ตัวนี้ ตัว crud ตัวนี้นะครับผมให้กลายเป็น list crud อ่ะคราวนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะใช้เป็นตัว paging ตรงนี้ได้ แล้วก็ตัวที่เราจะใช้เป็น user เนาะ find all ตัวนี้นะครับผมก็การใช้ find all ของเราเนี่ยผมคิดว่าเราจะใช้เป็นตัวการค้นหาเพิ่มเติมก็คือ ก็คือว่าเราจะทำการอะไรนะแป๊บนึงนะ unused import อันนี้ผมไม่ได้ use เหรอ ก็ use นะอ่ะก็คือว่าตัว find all เนี่ยผมอยากจะให้มันรับพารามิเตอร์เข้ามาเพิ่มเติมก็คือตัวที่เป็นเรื่องของการค้นหาชื่อนะครับผมก็เพราะฉะนั้น ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับผม find by เนาะ find by แล้วก็อ่า find by นะครับผมแล้วก็ first name นะปุ๊บ first name แล้วก็ตัว keyword เมื่อกี้ที่เราเลือกใช้ก็คือ containing นะครับ อ่ะ โอเค กด save นะครับผม เอ่อ ตัวนี้ อ่า ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันแดงอะไรนะครับ ผมขอกด import อีกหนึ่งที ดูก่อนว่ามันเป็นแค่ไอ้นี้หรือเปล่าเนาะ อ่า แสดงว่าเป็นแค่ตัว วี เอส Code มันไอ้นี่เฉยๆนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะปิดตัว DBeaver แล้วกันเนาะ มันจะได้แบบว่า แรมผมจะได้ลงไปหน่อยนะครับ มา โอเค ก็เดี๋ยวเราทำต่อไปก็คือเราจะไปมีการ extend ตัว user service นิดหนึ่งนะครับ user controller อ่ะ โอเค เราก็จะอ้างอิงจาก tour controller โอเค แล้วก็นี่คือ paging ของตัวนี้เนาะ อือฮึต้องบอกก่อนนะครับผมว่าไอตัวนี้เรา access ได้เฉพาะตัว admin นะครับผม เพราะฉะนั้นตัว path อ่า security อะไรตัวนี้เราก็อาจจะไม่ต้องไปเซตแล้วนะครับผม เพราะว่ามันเซตให้อยู่แล้วเนาะ user อันนี้ก็คือจะเป็น get users อ่า ตัวนี้ page size source field direction นะครับ ก็ตรงนี้ผมอยากจะใส่พวกเอ่อ containing ก็คือว่า first name นะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะต้องใส่ keyword เข้ามาว่า เอ้ย นี่คือจะเป็น search value ของเราเนาะ อือฮึอันนี้ก็เป็นตัว keyword ที่เราจะ search เนาะ อันนี้ search criteria นะครับผม อ่า sub เอางี้ดีกว่า keyword ที่เราจะ search อ่ะโอเค เราจะได้ตรงนี้มานะครับผม get user แล้วก็ได้พวกนี้มานะ อันต่อไปก็คือเราก็จะไปสร้างตัว service เนี่ยให้สามารถที่จะรับตัวพวกนี้เข้าไปได้ทั้งหมดนะครับผมตัว pageable แล้วก็ตัวของ keyword นะ user service อ่ะโอเค อันนี้คือ get user by ไอ ดี อ่ะผมอยากจะให้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม return คล้ายๆกับ tour repository เนาะผมขอเอ่อเอาตัวนี้มาวางนะครับ tour service อ่ะตัวนี้ อ่ะโอเค อันนี้คือ get page user get um user user by first name keyword อ่ะแล้วเราก็จะต้องไป implement ตัว service นะครับ อืม โอเค แล้วก็เราก็จะไปเรียกใช้ไอตัว user repository ของเรา user repository อ่ะโอเค คราวนี้เราก็จะทำการ query ผ่านทางตัว find by first name เอ่อ find by first name containing นะครับ ก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนาะสิ่งที่เราลืมไปก็คือว่าตัวนี้ first name นะครับผมเรารับเป็น paging มาเนาะแต่ว่าผมลืมใส่ตัว first name เข้ามา เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะเป็นตัว keyword นะครับ เป็นตัว first name แบบนี้นะครับผมแล้วก็อ่า inject ค่าเข้ามาที่ตัวอ่า parameter อันนี้ return เป็น page user เนาะโอเคอ่าตัวนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็คือไปที่ตัว controller แล้วก็อ่าเปลี่ยนให้ตัวนี้เป็น return user service แล้วก็ get ไหนว่า get user by first name นะครับ เอา keyword ใส่เข้าไปตัวนี้ request param ต้องเป็น false นะครับผม เพราะว่าเอ้ยบางทีเราอาจจะ search all หมดก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ keyword มาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมใส่เป็น false อ่าแล้วก็ตัวนี้ใส่ pageable เข้าไป อันนี้อ่าผมคิดว่ามันแค่นี้เฉยโอเคไม่เป็นไร ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำการอันนี้เลยนะครับ ผมรันตัวแอปพลิเคชันขึ้นมา โอเค ก็เดี๋ยวกระโดดไปที่ตัว Postman เลยนะครับผม เพราะว่าจะเป็นวิดีโอสั้นๆเฉยๆเนาะ อ่ะโอเค หลังจากแอปมันสตาร์ทเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ไปที่ตัว Postman นะครับผม ผมก็ทำการใส่ Access Token ของตัวแอดมินเรียบร้อยแล้วนะ กด Send นะ ก็ตรงนี้นะครับผมเราจะเห็นว่าอ่ะการ search ของเราเนี่ยมันจะเป็นการหาตาม containing เนาะก็คือว่า user ผมใส่เป็น keyword er นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนยังแบบว่าตาลายกับตรงนี้เนาะก็อาจจะใช้เป็น param ตัวนี้ก็ได้นะครับผมในการที่จะช่วยเขาเรียกว่านะใส่ keyword นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ล่ะได้ไหมนะครับผมถ้าเราไม่ใส่ปุ๊บมันก็ควรจะออกมาเป็น list ทั้งหมดนะครับผมที่เอ้ยเราแบบไม่ได้อยากจะหาตามหานะครับก็ตรงนี้เป็น keyword อ่ะถ้าเกิดว่าผมใส่ min เนาะผม expect ว่ามันจะต้อง return เป็น admin ออกมาอ่ะโอเคอ่ะก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับผมที่อ่าเราสามารถเราสามารถที่จะใส่พวก criteria เพิ่มเติมเนี่ยในการที่จะค้นหาได้แล้วนะครับผมอ่ะคราวนี้มันจะมีอยู่ตรงหนึ่งที่ตัวนี้ Spring นะครับผมเขาบอกว่าเอ้ยเราใส่ตัวเพิ่มเติมได้ไหมก็คือ globally อะไรพวกนี้นะครับผมที่ ต้องการให้ paging ของเราเนี่ยสามารถที่จะ return เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ more stabilized JSON structure นะครับผมก็เราสามารถที่จะใช้เป็นตัว enable Spring Data Web Support ตัวนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าอ่ะผมอยากจะ keep เอาไว้อย่างนี้นะครับ ก็ อ่าผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เนาะแล้วก็ในวิดีโอหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำ unit test เพิ่มเติมกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ